อืม เบื่อไฟเลี้ยวสีขาว เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวสีส้มกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Toys Tao นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเปลี่ยนไฟเลี้ยวสีขาวแบบนี้ที่แถมมากับตัวรถแจ๊สหรือว่าซิตี้นะครับ ให้เป็นไฟเลี้ยวปึ้งสีส้มแบบนี้นะครับ โดยที่ไฟเลี้ยวสีส้มแบบนี้เราสามารถเบิกที่ศูนย์ Honda ของเราได้นะครับ โดยที่เราสามารถไปบอกเขาว่าเอาไฟเลี้ยวของ Honda Freed นะครับ สามารถใช้กับ Honda Freed ได้ หรือถ้าเกิดศูนย์ไม่รู้นะครับว่า part number ของไฟเลี้ยว อันเนี้ยของ Honda Freed คืออะไร เดี๋ยวผมจะขึ้น part number ให้นะครับ part number เนี่ยมันจะเป็น สามสี่สามศูนย์หนึ่งขีด S ห้า A ขีดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เราสามารถไปเบิกของศูนย์มาใช้ได้ ราคาจะอยู่ประมาณคู่หนึ่งตกประมาณ สี่ร้อยสิบ บาทถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้ครับ โดยที่ปั๊มโมเนี่ยคือโมเดลกันเลย มีปั๊มเหมือนกันเด้ๆเลยครับ เราสามารถเอาของ Honda Freed มาใส่กับ Honda Jazz หรือว่า Honda City ได้ เราสามารถใส่ด้วยกันได้เลย เพราะว่าลักษณะเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันแบบเด้ๆเลย แค่สีต่างกันจากสีขาวเป็นสีส้ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่กันครับว่าวิธีการถอดเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีส้มเนี่ยมันยากไหมส้มเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวมุมส้มแบบนี้นะครับ โดยทำการดึงไฟเก่าเนี่ยไปทางถอยหลังนะครับ ไปทางด้านหลัง มันจะมีสลักล็อกอยู่นะครับ พอพอดึงไปทางด้านหลังแล้ว ให้เราทำเอานิ้วเนี่ยงัดด้านหน้าออกมานะครับ มันจะงัดได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็หมุน อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะถอดไฟเลี้ยวออกมาเมื่อกี้ที่เราจะต้องหันไปทางด้านหลัง เพราะว่ามันมีสลักอันนี้อยู่นะครับ เราต้องหันดึงไปทางด้านหลังให้สลักมันงอหน่อยนะครับ แล้วเราก็งัดด้านหน้าออกมา เพื่อที่จะให้ไฟเลี้ยวเนี่ยมันหลุดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนไปทางด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะถอดตัวไฟเลี้ยวกับหลอดไฟเนี่ยออกมาจากกัน แล้วเราก็เอาไฟเลี้ยวมุมส้มอันนี้มานะครับ เอามาใส่ปึ๊บ แล้วเราก็หมุนฟึบเพื่อเป็นการล็อกไฟเลี้ยวกับตัวหลอดไฟเลี้ยวนะครับ แล้ววิธีการใส่ให้เราดันด้านหลังเข้าไปก่อนอย่างนี้นะครับ ให้ดันให้ดันด้านหลังเข้าไปก่อนปึ๊บแล้วเราก็ค่อยค่อยๆกดด้านหน้าเข้าไปนะครับ อ่ะทีนี้ไฟเลี้ยวมันก็อยู่คงที่แล้วนะครับ จากที่เมื่อกี้เราเปลี่ยน เดี๋ยวเราลองเปิดไฟเช็คดูดีกว่าว่ามันสวยไหม เป็นไงครับ เปลี่ยนไฟเลี้ยวมุมส้ม ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเปลี่ยนกับตอนยังไม่เปลี่ยนไฟเนี่ย เวลาวิ่งบนท้องถนนเนี่ย มันจะสวยขนาดไหน